แห้งซาซาเป็นให้เป็นหาหลานใต้ลูกใต้
ไม่ได้ยินเลยเหรอ
เออ
จิบหายแล้วละเอาลาบอะไรป๋าเอาลาบอะไรนะป๋า
โอ้ยแห้งซาซาเป็นให้เป็นหาหลานใต้ลูกใต้
ไม่ได้ยินเลยเหรอ
เออ
จิบหายแล้วละเอาลาบอะไร เอาเอาลาบอะไร
เออเอา เฮ็ดคือเก่าน่ะลูก
คือเข่าขมไม่เผ็ด ขมไม่เผ็ดใช่ไหมป๋าขมขมไม่เผ็ด
เออผมผมจะหน่อย
ขมจักหน่อยไม่เผ็ดเลยโอเครู้เรื่อง เครื่องในเอาไหมป๋าเครื่องในครัวใน
เออเอา
เอาเอาเอานะ
เอาเลยเอาเลย
ต้องต้อง ต้องขออนุญาตนะครับป๋าแกไม่ค่อยได้ยินขออนุญาตเสียงดังวันหนึ่ง
เอาสมควร
เอาห้า
นานๆมาหาเอาให้สมควรนะนานๆมาหา
เอา ได้เลยเดี๋ยวจัดให้ไปกับพี่ป๋าเอาห้าสิบห้าสิบเหมือนเดิมห้าสิบบาทโอเค เดี๋ยวจัดแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบสุกมากไหมป๋า คั่วไฟไหมโอเค เดี๋ยวใส่
ลุกเออไฟมาคือเขาอยู่อ่ะ
มามาไฟมามีไฟไม่ต้องห่วงป๋า
เออเอาเลยเอาสุกเลย เออ
โอเคใส่ขี้เพี้ยด้วยเนาะ
พี่น้องที่รำคาญอยู่คนหูหนวก อย่ารำคาญเนอะพี่น้องเอ้ยขอโทษหลายๆ
ไม่ไม่ ไม่ต้องไม่ต้องไปสนใจนะข้างๆ อ่า ขออนุญาตนะป๋าหูไม่ดี ผมจักหน่อย ยายยายอย่าจีบลูกค้าผม โอเค หอมหอมฉุยฉุยเลยป๋า ชึบชึบชึบ
โอ้ยสมคิดฮอดเด้อหลานใต้ลูกชายเอ้ย
ได้เลยครับป๋า เดี๋ยวป๋าจะคิดถึงผมอีกนาน <laughs> ห้าสิบบาท เรียบร้อยครับป๋า ได้แล้ว
โอ้มีต่างน้อยพอดีเลย
โอเคห้าสิบบาทเป๊ะ ขอบคุณครับป๋า อ่าทานให้แซ่บๆ
เออให้ลูกชายเจริญเจริญนะครับ
สาธุ ร่ำร่ำรวยรวยอายุนานๆสาธุ